หันธรรมยังอุทิศนาทิฏฐานะคาทายโยพนามาเสง
เยมินาปุญญากรรมเมนะ ด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปัชฌายาคุณุตตรา อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ อาจาริโยปการาจา และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาปิตาจยาตกา ทางพ่อแม่และพวงญาติสุริโยจันทิมาราชา สุจันและราชา คุณวันตานาราปิจา ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติรัมมามาราชอินทาจา โรมาและอินทราช โลกปาลาจเทวตา ทั้งทวยเทพและโลกบาล ยาโมมิตามนุสาจา ยมราชมนุษย์มิตร มาจัตตาเวริกาปิจาผู้เป็นกลางผู้จอมพลาน สัพเพสัตตาสุขีหนตุ ขอให้เป็นสุขสารทุกทั่วหน้าอย่าทุกตน บุญญาณิปกตานิเม บุญของที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุขผล สุขังจติวิตังเทนตุ ให้สุขสามอย่างล้น ขีปังปาเปทโวมตัง ให้รู้ถึงนิพพานพลัน เยเกจิคุตกาปานา สัตว์เล็กทั้งหลายใด มหันตาปิหยาหตา ทั้งสัตว์ใหญ่เราห้ามหัน เยจาเนเกปมาเทนะ มีใช่น้อยเพราะเผลอพลัน กายวาจามเนเหวา ทางกายวาจาจิต บุญยังเมอนุโมทันตุจงอนุโมทนากุศล การหันตุปรมุตตมังถือเอาผลอันอุกฤษเวราโนเจปมุญจันตุถ้ามีเวรจงเครื่องผลิต สัพพะโทสังฆมันตุเม โอโทษข้าอย่าผูกไว้ ยากินจิกุศลังกัมมัง กุศลกรรมอย่างใดหนึ่งกาตาพังกิริยังมะมะเป็นกิจซึ่งควรฝักใฝ่ กายเยนะวาจามนาสา ด้วยกายวาจาใจ อิตาเสสุขตังกตังเราทำแล้วเพื่อไปสวรรค์ เยสัตตาสัญญิโนอาทิสัตว์ใดมีสัญญาเยจะสัตตาอสัญญิโน หรือหาไม่เป็นอสัญกาตังปุญญาพลังไมหัง ผลบุญข้าทำนั้น สาเพภาคีภวันตุเต ทุกทุกสัตว์จงมีส่วน เยตังกตังสุวิธิตัง สัตว์ใดรู้ก็เป็นอัน ทีนังปุญญาพลังมยา ว่าข้าให้แล้วตามควร เยจะตถานาจานันติ สัตว์ใดมีรู้ทวน เทวาคันตวานิเวทยุงขอเทพเจ้าจงเล่าขานสาเพโลกังหิเยสตา ปวงสัตว์ในโลกีชีวันตาหาราเหตุกามีชีวิตด้วยอาหาร มานุญยังโภชนังสเป จงได้โภสำราญ ลาพันตุมามาเจตสา ตามเจตนาข้าอานัต อิมินาปุญญกรรมเมนะด้วยบุญนี้ที่เราทำ อิมินาอุทิเสนะจา และอุทิศให้ปวงสัตว์ อิปะหังตุลาเปเจวะเราพลันได้ซึ่งการตัด ตัณหุปาทานเจตนังตัวตัณหาอุปาทาน เยสันตาเนหินาธรรมาสิ่งชั่วในดวงใจ ยาวานิพพานโตมะมัง ว่าเราจะถึงนิพพานนาสันตุสัพพทาเยวะมาลายสิ้นจากสันดาน ยาถาจาโตภเวภเว ทุกทุกภพที่เราเกิด อุจุจิตังสติปัญญา มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐสันเลโควิยามินา พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหายมาราลพันตุโนกาสังโอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลายกาตุญจาวิเยสุเม เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม พุทธาธิปวโรนาโท พระพุทธผู้บวรนาถธัมโมนาโทวรุตตโม พระธรรมที่พึ่งอุดม นาโทปัจเจกพุทโธจา พระปัจเจกพุทธสงฆ์ สังโฆนาโททโรมะมัง โทพระสงฆ์ที่พึงพยองเทโสธมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพนั้น มาโรกาสังลปันตุมา ขอหมู่มารอย่าได้ช่อง ทาสาปุญญานุภาเวนะด้วยเหตุบุญทั้งที่ป้อง มาโรกาสังลปันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่มารเถิด